้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วยแคลดีทีพัสเคทูอาหารเสริมบำรุงกระดูกขอ้อจาก TL by ลบโยอีเปิดคลิปอดีตแมททับภาคที่2เพื่อนเตรียมฐานรุ่นที่12หลุงตู่ขึ้นเวทีรวมพลังแผ่นดินฝากทหารอยากแค่ปะทะยึดเมืองมัน ลันไทยไม่แพ้คขมร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่ผู้นำกัมพูชาค่ะมีการออกมาแชฉนายกไทยพร้อมกับอดีตนายกรวมทั้งมีการพัดพิงถึงแม่ทัพและการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลของสองประเทศทำให้สถานการณ์ค่ะถูกจับตาว่าจะมีการประทะก,กันภายในเจ็ดวันนี้หรือไม่ทำกลางการขัดแคลนน้ำมันและไฟฟ้าล่าสุดวันนี้ค่ะพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพที่สองกล่าวระหว่างการเดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลกรณีสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชามีการไล่ สดพัดพิงได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วคงเป็นเรื่องของรัฐบาลแต่ตนเองก็ติดตามอยู่ซึ่งเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีและทีมงานที่ต้องไปแก้ไขส่วนกองทัพก็จะดูแลเรื่องของความมั่นคงพื้นที่ตามแนวชายแดนเป็นหลักเมื่อถามถึงสถานการณ์ชายแดนว่าขณะนี้เป็นอย่างไรนั้นพลโทบุญสินกล่าวว่าทางไทยตรึงกําลังอยู่ส่วนทางกัมพูชาก็ยังไม่ได้มีการถอนกําลังออกจากพื้นที่ต้องยึดตามนโยบายของผู้นําทั้งสองประเทศว่าจะคุยกันอย่างไรต่อ ส่วนทหารก็ต้องทำนาทีของทหารต่อไป คือการควบคุมกำกับดูแลตามแนวชายแดนให้เป็นปกติที่สุดเมื่อถามว่าได้รับสัญญาณบวกจากทางฝั่งกัมพูชาบ้างหรือไม่แมททัพภาคที่สองระบุว่ามีการพูดคุยกันตลอดมีสัญญาณบวกตั้งแต่การปรับกำลังที่ช่องบกอำเภอน้ํายืนจังหวัดอุบลราชธานีแต่รอการเจราจาระหว่างสองผู้นำประเทศส่วนกรณีที่สมเด็จฮุนเซนแต่งตั้งตนเองให้เป็นเสนาธิการทหารสูงสุดกัมพูชาและลงพื้นที่ตามแนวชายแดนมีในยยะสำคัญทางทหาร หรือไม่ผลทบุญสินกล่าวว่าอาจเป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้นำแต่ความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนี้ผลโทบุญสินยังมีการเปิดเผยว่าปัญหาแนวชายแดน ปัญหาเส้นเขตแดนยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในการที่จะนำมาซึ่งการใช้อาวุธต่อกันหรือรุนแรงถึงขั้นที่จะต้องมีการใช้อาวุธด้านกองทัพทั้งสองประเทศตอนนี้พยายามที่จะคุยกันตั้งแต่ระดับผู้ปฏิบัติการให้หลีกเลี่ยงการใช้อาวุธเวลาที่มาพบกันในจุดเจรจาทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีการนำอาวุธขึ้นมาจึงอยากขอให้ประชาชนทั้งสองประเทศและคนไทยมั่นใจว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าห่วงสถานการณ์ชายแดนอยู่ในขั้นปกติที่ยังสามารถควบ คุมดเมื่อถามว่าได้มีการประเมินสถานการณ์ตามแนวชายแดนจะเป็นอย่างไรจะดีขึ้นหรือไม่หรือต้องรอให้เสถียรภาพทางการเมืองนั้นดีขึ้นก่อนพลโทบุญสินย้ำว่าขึ้นอยู่กับผู้นำทั้งสองประเทศ ่วนทางกัมพูชาก็ขึ้นอยู่กับผู้นําของเขาเช่นกันถ้าผู้นําของกัมพูชาได้คุยกับผู้นําของไทยและพูดคุยเข้าใจตกลงกันได้ก็เชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อถามว่าสถานการณ์ไทยและกัมพูชาจะจบก่อนที่จะเกษียณอายุราชการหรือไม่พคทบุีสินกล่าวว่าน่าจะจบก่อนที่ตนจะเกษยียณ ส่วนความคืบหน้าการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า r b c พลทบุญสินยังคงมีการย้ำว่าจะต้องรอความชัดเจนจากผู้นำกำัมพูชาแต่ขณะนี้ยังไม่มีการตอบรับมา ซึ่งฝ่ายไทยพร้อมเจราจาส่วนกรณีที่ฮุนเซนมีการไลฟ์สดและก็มีการพูดพัดพิงถึงการสนทนากับนายกรัฐมนตรีและมีการพัดพิงถึงแม่ทัพภาคที่สองซึ่งก็เป็นการหมิ่นและทําให้ประเทศชาติเสียหายนั้นพลโทพุญสิ์ิ์กล่าวว่าเป็นเรื่องของฮุนเซนเราทําหน้าที่ของเราปกป้องอธิปไตยอย่างเดียวจะพูดอะไรก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราตนเองไม่เคยวันไว้ถ้ามาเกี่ยวข้องกับแนวชายแดนก็พร้อมที่จะทําหน้าที่ ขณะที่ในวันนี้ค่ะ27มิถุนายนแกนนำคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยได้มีการเดินทางมาร่วมกันแถลงถึงการเตรียมความพร้อมในการชุมนุมในวันพรุ่งนี้28มิถุนายน โดยช่วงหนึ่งค่ะนายปันเทพพัวพงพันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินได้มีการเปิดเผยว่าขณะน,นี้ชมรมมีเงินบริจาคเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการชุมนมุมเมื่อหักไรายได้แล้วคาดว่าจะมีเงินให้กองทัพระที่สองมากกว่า20ล้านบาทโดยเบื้องต้นได้มีการประสานกองทัพทพี่สองไปแล้วและเนื่องจากมีผู้สนับสนุนจํานวนมากวัตถุประสงค์จึงเน้นไปที่ทหารเป็นหลัก เป็นส่วนที่จะทําให้ประเทศไทยมีศักยภาพในเรื่องของการปกป้องดินแดนให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้านพลเอกทวัชัยสมุทรสาครอดีตสมาชิกพุทธ,ธสภาและอดีตแม่ทัพภาคที่สองเพื่อนเตรียมทานรุ่นที่12ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีซึ่งได้มีการประกาศร่วม รวมพลังปกป้องอธิปไตยได้มีการแถลงบางช่วงว่าเรื่องกัมพูชาทุกครั้งที่มีปัญหากันผมอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้งยกเว้นในปี2528ผมยืนยันได้ว่าสงครามของเราเหนือกว่ากัมพูชาผมอยากจะบอกน้องๆทหารต่อไปถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกเราอย่าไปประทะแค่ชายแดนยึดเมืองมันเลยต้องเอาคืนเสียอย่ามพระวิหาร ผมยืนยันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของทหารไทยเราไม่แพ้เขมรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับที่เป็นผู้รักชาติและข้าศนต่เราด้วยสัตว์เลี้ยงขั้นนะครับผมยืนยันว่าผมเห็นที่หลายคนได้เสียสละเวลาแรงกายที่าีทุกอย่างกรลัทับในการทำประโยชน์ให้ประเทศชาตินะปรับในช่วงนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะมีจะมาถึงวันนี้ได้ประเทศไทยนะครับต้เกษมมาร่วมส4บี่ปีนะครับ เพราะนั้นถ้าเรื่องกากัมพูชาที่ผมอยู่แล้วก็แต่ร้อยปีเป็นปกติษียรท่าหก็มีการแสดงเนเรือร้อยชิ้นะครับแล้วทุกครั้งที่มีปัญหาเกั่ยวกับคำวิชาผมอยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้งนะครับเช่นเมืนอาีไทยปีสองแปดสมมติไม่เรียนเศษนะที่เวียดนามเข้ามาิีเราครับตรงกัางเพราะนั้นผมยืนยันได้ว่าจากสงครามของเราเหนือกว่ากัมพูชาแน่นอนนะครับและผมบอก้องๆว่าต่อไป ถ้ามีเองไม่มีเหตุการณ์อะไรอีกนะครัยามกระโจนทางไปติดกัผู้ใหญ่เงินลนะครับั้งเกตละสิ่งบอาหารแล้วก็เลขาธักครเราเปทักต่างว่าถ้ามีครั้งนี้เราอยากไปประทัเชายแดนยึดเมืองเลยครับนทไปิร่าีน้ทีนงนท่านร้องให้ในการประกาศที่เราเน้อเาเอง ท่าบอกว่าเราต้องเอาความนีไปแล้วก็อย่าใน้อยอยู่แห้วก so, well, like ็มองดูคนนะครับยองเป็นคนไทยอยู่แล้วนะครับแล้วคุณยาในรัฐบาลหรืหลายคามมั่นคงต้องพยายามปลุงปั่นทำรกวมกันให้ร่วมกระตุ้นอูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจป็นเส้นหนามเพราะผมเนี่ย็นช่วงหลิกฐานเนี่ยก่อนก่อนลบการหลังลุบเนี่ยผมไน้หาอยู่เที่บ้านรับเดียวนะไปดูเดี่ยวไปคุยเทา เพื่อรู้เร็จก็ถือว่าเกิดกันนะครับแต่ว่ามีวันนี้ไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นหนุมยืนยันในะครับเพื่อเป็นรัฐมนตามไปนะครับหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยกรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโนตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงกนี้ได้เลยค่ะ ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วยแคลดีทีพัสเคทูอาหารเสริมบำรุงกระดูกขอ้อจาก TL แอลบายิโยอิพอบทอ,ออขอ5นาทีเครื่องบินรบถึงคขมเมดับซ่าสอยไทยเหล่าทัพเตรียมสถานการณ์ฉุกเฉินเตรียมกระสุนและระเบิดเต็มอัตราจะที่มีการรายงานถึงรัฐบาลกัมพูชาโดยนายกคุณมมเนตได้มีการตั้งรางวัลให้กับทหารหากสามารถสอยเครื่องบินรบของไทยได้ ซึ่งทางกองทัพะกาศค่ะก็ได้มีการออกมาตอบโตพ้พร้อมข้อมูลที่สำคัญที่ฝ่ายกัมพูชาเองก็อาจจะราบคาบในเวลาไม่กี่นาทีทั้งนี้ข้อมูลดังกล่าวค่ะของกองทัพมีการเปิดเผยโดยวาสนานานวมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังที่มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ว่า พลอากาศเอกพันพักดีพันนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศได้มีการกล่าวถึงกรณีที่สภากลาโหมได้มีการอนุมัติให้เตรียมแผนเผชิญเหตุในสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาว่าการเตรียมความพร้อมของเราเป็นการเตรียมความพร้อมปกติซึ่งหากเกิดสถานการณ์สูร,รบก็สามารถนําเครื่องบินขึ้นปฏิบัติการได้ภายใน5นาที เมื่อถามถึงกรณีพลเอกหุนเมเนศนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประกาศจะให้โบนัสฐานกัมพูชาที่ยิงเครื่องบินรบของไทยตกนั้นพอบทออ,ออกกล่าวว่าการบรบิการของเราไม่ถึงขนาดนั้นนาที่ของเราก็เพื่อปกป้องอธิปไตยไม่มีอะไรที่จะต้องไปกังวลเพราะไม่ได้รุกรานใครเพียงแต่ต้องเตรียมความพร้อมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ ส่วนการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการปกป้องอธิปไตยนั้นผลอากาศเอกพันภพดีกล่าวว่าผมขอให้มั่นใจในประสิทธิภาพของกองทัพซึ่งกองทัพอากาศรวมถึงเหล่าอื่นๆมีความพร้อมสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยของประเทศเรามีความมั่นใจและเตรียมพร้อมตลอดและยึดมั่นว่าจะไม่รุกรานใคร ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะดออรอานนท์สกวรวิทย์อาจารย์ประจําคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิดาได้มีการเผยแพร่ข,ข้อมูลผ่านทาง f เฟ e บ o o ซถึงสถานการณ์หากจะรบกันจริงว่า ถ้ารบกันจริงอย่างให้ไทยตีเอาประจันตะเคีริเขตกลับคืนมาเป็นของประเทศไทยเพราะเป็นพื้นที่ที่ประชากรพูดภาษาไทยมีทรัพยากรทางทะเลมากมายมหาศาลทําให้ขยายหน้าน้ําของไทยออกไปปกครองง่ายกว่าเพราะพูดภาษาไทยเป็นส่วนใหญ่และก็แก้ไขปัญหาข้อพิพาทกอ่อกูดไปได้หมดสิน้นน้ํามันปิโตรเลียมในอ่าวไทยก็จะเป็นของเราทั้งหมดทางออกทางทะเลของเขเมรก็จะแคบลงไป ส่วนมณฑลบูรพาคือพระตะบองเสียมราก、สีโสพลนั้นมีพื้นที่กว้างกว่าแต่ไม่มีทรัพยากรอะไรประชากรพูดภาษาเขมรสื่อสารกันยากประชากรการศึกษาต่ำคุณภาพประชากรไม่ค่อยดีเอามาเป็นของไทยก็เป็นภาระประเทศไทยไม่สมควรรบเพื่อที่จะเอากลับคืนมาครับไม่มีประโยชน์อะไรด้านพันเอกหญิงดังใจสุวรรณกิติโฆษกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า การประชุมสภากลาโหมที่กองบัญชาการกองทัพากาศโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมหารือถึงสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาตามแนวชายแดนที่ผ่านมาโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของนักรบและยุทธกรณ์ใกล้แนวชายแดนที่อาจส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ความมั่นคงภาคสนามหน่วยกองกำลังป้องกันชายแดนโดยเฉพาะหน่วยในระดับพื้นที่ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยเพิ่มการลาดตระเวนและจุดตรวจพร้อมเน้นย้ำให้กำลังพลมีวินัยตื่นตัวและเคร่งครัดในการปฏิบัติหน้าที่ โดยต้องสังเกตสิ่งผิดปกติตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยหรือกลุ่มผู้ไม่หวังดีรวมถึงจุดเวรยามอย่างสม่ำเสมอทางนี้ยังได้มีการสั่งให้ทุกหน่วยยกระดับมาตรการความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เพื่อรับมือกับการโจมตีจากกลุ่มแฮกเกอร์กัมพูชาโดยเร่งด่วนและให้มีการติดตามเฝ้าระวังและแลกเปลี่ยนข้อมูลภายคุกคามกับหน่วยงานพนมิตรอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการแจ้งเตือนหน่วยที่เกี่ยวข้องทันทีเมื่อตรวจพบภัยคุกคามพร้อมกับมีการกำชับให้กองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพจัดทำแผนรับมือสถานก,การณ์ฉุกเฉินที่อาจจะนำไปสู่การใช้กำลังทหารเช่นแผนรับมือผู้หนีภัยจากการสู้รบแผนการรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดน แผนช่วยเหลือพลเรือนและแผนการใช้กำลังโดยเฉพาะหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาวไทยในกัมพูชาและการอพยพก,กลับประเทศรวมทั้งแผนเสริมกำลังเมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้นโดยให้เตรียมยุทธปรกรณออาวุธประจำหน่วยและประจำกายโดยเฉพาะกระสุนและวัตถุระเบิดให้เพียงพอ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยกรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโนตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงนี้ได้เลยค่ะ